มู่บ้านก็เท่ากับกินที่น้ำเี่น้ำไม่มีนี่มีที่ไปแต่ถ้าเราสมมติเราตรงนี้พัฒนาได้โราตีนี่ก็ตกลงกับบ้านดูบ้างนี่เอี้ที่ไม่ได้ทำที่ไม่ได้ทำตึกสามารถที่จะเป็นที่ที่จะเก็บน้ำทดเชยที่ที่เขากั้นน้ำไว้เออ ือที่ที่เขากันน้ํามไม่ให้ขาาน้นาําก็ยกขึ้นไปยกขึ้นไปหลายเซนติเมตรเมื่อยกขึ้นหลายเซนติเมตรมันก็น้ําที่มาจากทางนู้นก็ลงไมไ้อตัวน้ําเองมันเป็นเขื่อนนา้าที่ที่โดนโดนบ้านเป็นเขื่อนแม้จะไม่ได้เป็นเขื่อนยาวเป็นเขื่อนย่อมย,อมยอมนม้ำน้ำไหลไม่ได้ ก็ทวงที่ว่าี่การทำคลองใหญ่ของของช่างที่ว่าจะทำคลองอะไรกว้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวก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 กันให้เป็นร้อยเมตรที่ความว่าอย่างอย่างเราต้องทำตอนนี้กำลังคิดหลายรูปแบบทากคลองเล็กแต่ให้มันต่อกันาสามารถที่จะใช้ น้ําไหลไปถึงทะเลถ้าไปทําไปทําหมู่บ้านที่ไหนจะต้องให้เผื่อให้น้ําไหลในบริเวณแถวนั้นให้ไหลเท่ากับที่เมื่อไม่มีเกลอันนี้เป็นเป็นหลักสําคัญเป็นสูตรซึ่งไม่มีในตำราประหลัแต่อันนี้นนอาจจะช่วยนิดหน่อยอันนี้อาจจะช่วยได้บ้างถ้าเขายอม แล้วก็ตรงนี้เลี้ยงปลาเต็มที่ให้ให้ทางประมงเขามันเลี้ยงปลาเต็มที่แล้วให้เป็นของ,ของชมบ้า